ว่าพวกเราอยู่ไหน นี่ไง วัยรุ่น ไอ้เหี้ยเกือบมาไม่ทัน
ไม่โฟกัสเนี่ยโน่
ไม่ผมโพหินอยู่ไงแบบทำงานอยู่ไง
โอเคโอเคโอเค
ลืมใส่เกาะเลยนะ
ควัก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 อย่าลืมเช้าติ้งด้วย
มึงใส่เกาะกันด้วยนะได้ครับเกาะมา
เอ้าไอ้เหี้ย
อะไร พี่ปั๊มยาไหม
เอนะดูทรง
มาเอา
ไม่ฟังผมนะ AD มีทุกคนชุบก็
กูไม่มีกูไม่มี
ไหนมันคนไหนยกมือดิ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เนี่ย
ผมมี AD
AD มีทุกคนมีทุกคนชุบได้ชุบนะ
ในวงมันอุ้มได้เลยใช่ป่ะ
ชมพูยังไม่เดินนะ
พี่เกียวกูออกวงทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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 
เดี๋ยวเดินเอาวงเข้ามาใน
พี่เกียวเขามีประแจปะ
วงกำลังบีบนะมีหมัด
ไม่มี
อ๋อที่เขาหมัดช่าง
วิ่งขวาไปวิ่งขวาไปวิ่งขวาไป เอาใครมันนั่งอยู่ตรงนู้นอ่ะเรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง
ใครมันนั่งมือวะ
ใครวะ
ใครนั่งอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่งไปใจเย็นใจเย็นเดินก่อน
ชมพูเตียขาว
เดินก่อน
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปปล่อยไป
ยืนยืนนี้ก่อน
เรายึด position ก่อนนะรอดูวงดีๆนะ บอกกูบอกชมพูบอก
เฮ้ยเพื่อนเราหลุดอ่ะ
แล้วก็น่าจะปล่อย
มาก็มาก็มาวงระวัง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 
โอ้โหดูข่าวดิ
ชมพูตาฟีเราอยากไป
ชมพูโล่งนะไปถึงทางขวาทางขวาทางขวา
เดินเดินเล่นเล่นตรงนี้ ตรงนี้กันตรงนี้กัน
ระวังครับระวัง
ชมพูอยู่หลังสแตนนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วเดินซ้ายไม่ได้กลับซ้ายไม่ได้ กลับซ้ายไม่ได้
อย่าไปซ้ายเกินไม่ดี
วงยังไม่
ตรงนี้ดีแล้วตรงนี้ดีแล้ว
โอ้ยหนาวอ่ะ
ใครหลุด
ตรงนี้ดีแล้ว
ซ้ายหลุดอีก
ไม่ได้หลุดมา
มาไม่ทันมาไม่ทัน
เฮ้ยมัวแต่ไปกินเหล้าป่ะ
เฮียแม่งด่ากันได้
พี่เสี่ยว
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยทำไมมันยังหนาวอยู่วะ
เฮ้ยชมพูจะเข้ารอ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 
ปล่อยไปก่อนรอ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  ไม่มึงอยู่ฝั่งนี้ดิฝั่งนี้วงมันไกล
นะ
ฝั่งนี้
เออมาฝั่งขวาดิฝั่งขวา
นะชุบด้วยนะมีดี
เนี่ยมาฝั่งนี้ได้ด้วย
ไปของเรายิงขวาเลย เรายิงขวาเลยเขาเลย
เศษนะมีเศษเราต้องเคลียร์นะเว้ย
ไม่รอไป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 ไม่ต้อง
อาวุธอาวุธอื่นออกอ่ะ
ประแจใจเย็นนะประแจใจเย็น
อย่าเหม่อกันนะ
จะเล่นมั้ย
อย่าเหม่ออย่าเหม่ออย่าเหม่อ
ชมพูตายไปเยอะแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ระวังหลังดูหลังด้วยครับดูหลังด้วย
ดูวงกันตลอด
อย่าเหม่อกันนะ
นี่เขาให้ลุม LK เหรอ
ไม่อันนี้ไม่นี่
รอได้รอ
นี่เอาตรงๆเลยนะปวดขี้ว่ะ
เออแป๊บเดียว
เขาหนวดแล้วด้วย
อึบไว้อึบ
น่าเข้าจัด
รอเป็นรอตีกัน
ใจเย็นคนเย็นได้เปรียบใจเย็นใจเย็นคนเย็น
รอ
หนาว
ไม่เราปิดเทาก่อนไหมล่ะ
ไม่ระวังเราปิด
เราต้องว่าเรา
lucky มา
ต้องจดหน่อยแล้ว
เราต้องปิดเร็ว
เฮ้ย
เล่นรอวงอ่ะเล่นใน
เดี๋ยว lucky วิ่งใส่แล้วแน่ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย lucky เสียเยอะเหมือนกัน
ไม่
เอาได้นะ
ใส่เราเล่น
เอาได้
ไม่เขาดีเซตไฟเว้ยเรา
ถ้า reset เราต้องหาเข้าแล้วเราต้องเข้าแล้วเนี่ยต้องหา
เขาดีแล้ว
reset ไฟอ่ะ
ไปปัจจัยนำไปนำไป
ตัวจูปล่อยปากฉลามไปเนาะ
เฮ้ยเอาขวานะขวาตัวรุดขวาก่อนเกียร์ขวาเลยขวาตัวรุด
เกียร์ขวาก่อนได้นะเว้ย
เกียร์ขวาเกียร์ขวาเลยขวาตัวรุด
อุ้ยขอบคุณนะขอบคุณนะหลบ
ใครไม่ได้ชุบเพื่อนหน่อย
ต่อยไม่ต่อยไปต่อยไปจุกออกพี่จุกออก
ถอยถอย
พี่เมกชูเพื่อนเลยชูเพื่อนเลยเห็นเพื่อนตายชู
เซตด้วย reset ด้วย
เอาดิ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 
ทีละคนอย่านัว
ตายตายตายปะเนี่ยตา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 ยเฮ้ย
เพื่อนที่เป็นเล็กชุบเพื่อนด้วยชุบอยู่ตัวนึงชุบอยู่ตัวนึงเอาหน่อย
เฮ้ยครบครบด้วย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 ไหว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 มึงไหวดิ
กูเพื่อนด้วยกูเพื่อนด้วย
ตาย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 
ชุบให้ชุบให้ชุบให้เล่นไปเล่นไป
ปล่อยปล่อยปล่อยมีดเล่นไปปล่อยมีดเล่นไป
ชุบบ้านอยู่ชุบบ้านอยู่
เอ้ยมามามาเอ้ยปล่อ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 ย
ที่เป็นเอ็กชุบเลยชุบเลย
ชุบไหนพี่ชุบไหน
เอ้ยอย่าลุมเยอะ
อย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะเฮ้ยเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว
ปล่อยได้ปล่อยกูได้เวงเวงเวง
ปล่อยไปปล่อยไอ้มิกปล่อยมิกมิกไหมบุ๊ท
มิกออกมิกออก
มิก
มันยืนอยู่ภาพมันไม่ตรงกูเห็น
ปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยมีดปล่อยมีดไปปล่อยมีดไปสวย
สวยสวย
สวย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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เก็บนักแท็ก
โดนเพื่อนขี้หัดประแจ
เออโดนประแจขี้หัวเนี่ยกู
ไม่เป็นไรสวยแล้วทุกคน
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม
กูทีเดียวไปหวั่นเลยเกาะเต็มเลือดเต็ม
เหมือนกันเหมือนกันเลย
กูทีเดียวบินเลยเฮีย
แต่ถูกโคตรมันอ่ะไอ้เหี้ย
กี้กูลำ
ไม่เมื่อกี้เราทำถูกแล้วนะเพราะว่ามันเขากำลังจะ reset
ไม่กูโดนประแจแบบว่าทีเดียวเห็นสวรรค์
รอเลยอ่ะกูจำได้ขึ้นใจเลยตอน
ใกล้พอแต่
ไม่เดี๋ยวจบแล้วรวมกันก่อนนะ
ไอ้เหี้ยมิกไม่ถอย
ไม่ถอยเหี้ยมันไม่ตรง
อ๋อโอเคโอเค
ปล่อยฟรี
เอาจัดเอาจัดไม่เอาจัด
ตอนกูเล่นประแจกูไม่เห็นคีคนอื่นเลยว่ะ
พี่ใหญ่
ขอบคุณ
เดี๋ยวได้นะแจ้งว่าไงจ๊ะ
ได้ครับพี่
ทำไมเมื่อวานพี่โดนเป็นเหลืองอ่ะ
แกล้งตัวเองไง
พี่ทำอะไรมา
ก็ไปนั่นแหละ เด็กกิ้งของเราเนี่ยแหละ
เองตัวเอง
ไปกิ้งไหนพี่
เรา
เป็นแบบอย่างที่ดีไง
ผิดพลาดนิดหน่อยตรงที่ไปประกาศเรียกเขานั่นไอ้น้องในสภามันมึนๆก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวรับผิดแทนเอง
อ๋อเรื่อง story เมื่อวานเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่รับผิดแทนเองไม่เป็นไร
อะไรวะ
พี่
แล้วผิดเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆใบแรกในชีวิต
ของเบิ่มเบิ่ม ใช่หรอ
ประดับพี่แบรนด์เนมของแบรนด์เนมของแบรนด์เนม
บอสเมื่อกี้หนูแคสบอส
แล้วเนี่ยผมรู้ว่าเพนน่าจะ100 อันปะ
เดี๋ยวขอบคุณพวกเขากันด้วยนะ
ไปบอส
เพน100ไม่ใช่หรอแล้วก็อะไรของตีอาวุธมั้งไม่รู้อ่ะ
ลงสถิติด้วย
ได้อะไรอ่ะได้แพ็ค
ได้บัตรเตรียมอาวุธ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ่ะในเวลากูไปฟาร์มละ500,000เลยเหรอ รวมก่อนปะ
คุยก่อนคุยก่อนรวมก่อนรวมก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
น่าจะได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเค
โก
อะไรอ่ะ
โกคอย10 อันครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็เหล็ก2,000บัตรเตรียมอาวุธ5 ใบ
โอเคครับ
เฮียอะไรอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปไหนไปไหน
ของน้อยกว่าเมื่อวาน
ครับ
ของน้อยจังวะ
เมื่อวานเยอะ
ไปแล้วจ้าหายไปเลย
อ้าวอันนี้ไม่เกิดหรอ
ให้หมอไหมอ่ะ
นายกไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เขาตายนอกวงเหรอ
เขาต้องเรียกหมอ
จะรวมก่อนปะ
ไม่ได้ลงหรอไหม
จะคุยเรื่องที่ประชุมก่อนเปล่า
คุยตรงนี้
มานี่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 
ไปข้างหลังไปข้างหลังไป
ไปเลยแม่งเยอะจัดเชี่ย
พูดอ่ะผมไม่ยอม
ไอ้บ้องอ่ะ
คนเยอะดีกว่าชอบ
ตำรวจจับ
ไอ้บ้องไปไหนนะ
ทุกคนตอนนี้ใครยังไม่มีประแจบ้างนะ
ตำรวจนอกเลเบล
นี่
ใครหมัดเปล่า
น้อยแล้วน้อยแล้ว
ผมจะบอกว่าประแจพยายามดันเองนะตอนเนี้ย
แต่เงินแดง
เจอกันครับ
แต่เงินแดงอ่ะผมมีให้
ใช่มีของอ่ะมีให้แต่ว่าพยายามดันประแจเองแต่ว่าปัดฉลามอ่ะเดี๋ยวแก๊งจะช่วยดันก็เอาจริงๆอ่ะก็ทุกอย่างอ่ะก็พยายามดันเองมาก่อนแต่ว่าก็มีของแก๊งช่วยดันหน่อยถ้าอะไรขาดก็ลองมาขอที่
มันต้องช่วยตัวเองด้วยมันต้องช่วยตัวเองด้วยแล้วก็แก๊งช่วยด้วย
แปลก
เราเล่น
เงินแดงอ่ะมีให้แน่ๆเงินแดงไม่ต้องห่วงตอนเนี้ยใครจะตีเกาะอ่ะมาเงินแดงที่ผม
เฮ้ยเอาครับเงิน
เอาครับเอาครับ
ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
ไม่ให้เปลี่ยนใจ
ไอ้เหี้ยนี่นี่
แค่เกาะสองตัวหาย
แล้วเมื่อกี้คุ้มไหม
ผมอยู่ปะ
ก็
มันไม่เยอะเท่า
มันสนุกอ่ะไม่เป็นไรมันสนุก
ไม่ผมมองว่า เมื่อกี้เขาพูดว่าจดแต้มอ่ะแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างไว้
จะเริ่มแล้วปะ
ก็มองว่าผมเชื่อดิ
แล้วเรื่อง
พี่เสียกรอบไป2ตัวกับเพลงแค่ขวดเดียว
เล่นแบบนี้ดีเนาะเหมือนเราเล่นกำลังใจตัวเอง
เสียไปสี่
เสียไป3
ไม่เป็นไรครับตู้
เสียตัวเดียว
ตู้เว้ยคือเราอันนี้เราไฟเริ่มดีขึ้นนะ
เรื่องอาวุธนี่คือรับอะไรได้ก็รับมาก่อนเนาะ
ผมเริ่มเห็นแล้วผมเริ่มเห็นภาพแล้วแก๊งเราอ่ะ
เห็นภาพแล้ว
แก๊งแดง
ได้ปูนด้วย
แก๊งแตก
แก๊งแตกเหรอ
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้ AD 10 อันปูน20โคเคนแพ็คนะเป็นแพ็คอ่ะ20แล้วก็โกคอย10
อุ้ย
เยอะนะโคคอย
ได้ชุดตีเลยเนี่ย
แล้วก็ชุดบัตรตี5แล้วก็เหล็ก 2,000
โอ้
บัตร
โคตรเยอะ
โอ้เหล็ก
แล้ววันนี้จะดันหมัดปะ
เอาไงมิก
มันก็เหลือไม่กี่คนแล้ว
เออหมัดมันเหลือไม่กี่คนแล้วนะเว้ย
ไม่ถ้าคนมีของอ่ะก็เอามาก่อนไม่แต่ดันปักฉลามมันไอ้นี่กว่านะเว้ย
นึกออก
เกี้ยวอยู่ไหนอะเกี้ยว
กรณีเคสเล่นไม่เป็น
ไม่เอาจริงๆเลยคือประแจอ่ะมันโดนชี้ง่ายอ่ะ
จะไปตีเลเวลเดี๋ยวเอาของพี่
แบบว่ามันทำให้เพื่อนเราตายด้วยนะเว้ยประแจจากใจเลย
จากใจคนโดนขี้
มันต้องดูไฟดีๆเลย
แต่มันก็มองได้สองทางนะ
เอาของพี่ตีติด
แต่ damage มันก็แรงอยู่นะเว้ย
สองทางใช่เพราะว่าถ้ามีปัจจัย damage มันเยอะกว่ามันยังดีกว่าหมัดเปล่า
get อยู่แต่ว่าหมัดเปล่าอ่ะยังแบบว่าต้องเล่นรู้จังหวะหน่อยอ่ะแบบว่าต้องต่อยเตะหรือว่า
เอาง่ายๆคนที่มีหมัดอยู่ตอนเนี้ยใครที่คิดว่าแบบพอมีของอ่ะ
พอมีของมากตอนเนี้ย
แต่สนับแม่งก็สำคัญนะอยากให้มี
เดี๋ยวไปที่เลเวลเดี๋ยวไปที่เลเวล
คนต่อย
มีเยอะอยู่คนนึง
ถ้าคิดว่าพอมีของ
มันต้องใช้อาวุธเมนก่อนพี่มีดต้องทำปากหลามก่อน
แต่ไม่แต่ประแจไม่ประแจคือคนที่แบบเนี้ย
ทำปากหลาม วยตีไปหลายทีแล้วไอ้เหี้ยไม่ติดสักที
ไอ้ปั้นผัก
แก๊งผมอ่ะ
ปาก
โซโล่ใหม่ด้วยครับแก๊งผมอ่ะ ตีปากหลามไป97 ทีอ่ะไอ้เหี้ย แล้วดูสภาพผมดิ สัตว์เอ้ย ตายห่า
ไปเลยเลยคนที่เนี่ย ใส่สูตรไม่สูตรอะใส่ได้นะฟังผม สูตรอะใส่ได้แต่อย่าไปทำตัวเลื้อนอะอย่าไปกดอย่าไปกด
อย่าหาเรื่องเข้าตัว
อย่าหาเรื่อง
เฉยๆครับ
ถ้ารู้ว่าผิดแล้วขอโทษไป
เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีก็ยอม
ไม่ผิดอ่ะ
ไม่ผิดก็ใส่ดิถ้าโดนหาเรื่องก็เอาแต่มึงก็ดูด้วยว่าจะสู้ได้หรือเปล่า
เสียงคนมีไฟหายไปไหนวะเมื่อกี้เอ้ยได้ยินไม่ชัด ที่ไหนวะ
พี่เปอร์พี่
ว่าไง
ไปใคร
กู้ของที่มาผมไปโมไป3ตัว
มีหินอยู่ 2,000 นะพี่